มาทำข้าวหมูเกาหลีกัน การหมักหมูใช้น้ำตาลทราย 65 กรัม หรือประมาณ 5 ช้อนโต๊ะครึ่ง พริกไทยป่นตามชอบ ซอสฝาเขียว 4-5 ช้อนโต๊ะ แนะนำให้ใช้แค่ 4 ช้อนโต๊ะก่อน เดี๋ยวพอใส่ทุกอย่างครบแล้ว คนให้เข้ากัน ก่อนใส่เนื้อหมูก็ลองชิมดูค่ะ ถ้ายังเค็มไม่พอก็ค่อยใส่ซอสฝาเขียวเพิ่ม ใส่ซอสหอยนางรม หรือบางคนก็เรียกว่าน้ำมันหอยลงไป 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา 1 ช้อนโต๊ะ แนะนำให้ใส่นะคะ เพราะว่ามันจะหอม ขิงสับหรือตำก็ได้ 1 ช้อนโต๊ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วลองชิมดู ถ้ารสชาติยังไม่ถูกใจก็ปรุงเพิ่มได้ เมื่อรสชาติของน้ำหมักถูกใจแล้ว ใส่เนื้อหมูลงไป 500 กรัม หั่นให้เป็นชิ้นๆด้วยนะคะ ไม่ใช่ใส่ทั้งก้อน เนื้อหมูจะใช้เป็น 3 ชั้นสไลด์ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นส่วนอื่นๆก็ได้ ขยำขยำคลุกเคล้าเนื้อหมูกับซอสหมักให้เข้ากัน หมักเนื้อหมูทิ้งไว้สัก 30 นาทีก่อนใช้งาน ถ้าไม่รีบจะแช่ตู้เย็นเก็บไว้ข้ามคืนก็ได้ หลังหมักให้นำน้ำมันพืชใส่กระทะตั้งไฟให้พอร้อนใช้น้ำมันพืชแค่นิดหน่อยก็พอ ใส่เนื้อหมูที่หมักไว้ลงไป ใช้ไฟกลางผัดจนกระทั่งหมูสุก เมื่อสุกแล้วเทใส่ชามพักไว้ก่อน นำน้ำมันพืชใส่กระทะอีกเล็กน้อยแล้วตั้งไฟจนกระทั่งน้ำมันพืชร้อน ใส่กะหล่ำปลีและแครอทลงไปปริมาณตามต้องการ ป้าใช้ประมาณ 3 หยุม ปรุงรสผักด้วยพริกไทยแล้วก็เกลือเล็กน้อย ผัดผัดผัดจนกระทั่งผักสุก ตักข้าวสวยใส่ชาม อันนี้เป็นชามกระดาษคราฟขนาด 500 ml นะคะ ป้าจะใช้ข้าวสวยประมาณ 150 กรัม ตักเนื้อหมูที่ผัดไว้พร้อมน้ำราดเล็กน้อยใส่ลงไปในชาม ใส่ผัก โรยงาขาวคั่วเพื่อเพิ่มความหอม 1 สูตรป้าจะทำข้าวหมูเกาหลีแบบนี้ได้ทั้งหมด 5 ถ้วย เอาละค่ะ เดี๋ยวถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกัน ต้นทุนวัตถุดิบหมูเกาหลี เนื้อหมู 75 บาท ป้าใช้เนื้อหมูที่เขาหั่นขายของโลตัสนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวตีไป 5 บาท น้ำตาลทราย 2 บาท 28 สตางค์ ซอสหอยนางรม 2 บาท ขิงสับ 2 บาท น้ำมันงา 5 บาท พริกไทยป่น 2 บาท งาขาวคั่ว 5 บาท กะหล่ำปลีแล้วก็แครอทตีไป 10 บาท เกลือ 25 สตางค์ น้ำมันพืช 2 บาท รวม 110 บาทกับ 53 สตางค์ 1 สูตรตักแบ่งได้ทั้งหมด 5 ถ้วย ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบหมูเกาหลีต่อถ้วยจะอยู่ที่ 22 บาทกับ 11 สตางค์ อันนี้ยังไม่รวมค่าชาม แล้วก็ข้าวสวยเด้อ ถ้ารวมค่าชาม โอ๊ย บางทีก็เรียกชาม บางทีก็เรียกถ้วยนะคะ ขออภัย แล้วก็รวมค่าข้าวสวยแล้วต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ถ้วยละ 32 บาทกับ 91 สตางค์จ้า เหมือนเดิมนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันแนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และต้นทุนที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะค่าถุงค่าช้อนค่าส้อม ราคาขายขายกี่บาทดี ถ้าเป็นป้าย้ำว่าถ้าเป็นป้า ป้าจะขายถ้วยละ 69 บาท ซึ่งถ้าใครคิดว่าแพงไปหรือถูกไป สามารถคิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจเราก็ตั้งราคาขายได้เองเลยนะคะ